สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูตังนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับวิดีโอนี้นะคะที่เราจะมาเริ่มเรียนกัน นั่นก็คือเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำซึ่งเป็นเรื่องที่นักเรียนทุกๆคนได้เรียนผ่านมาแล้วในระดับชั้นป .4 และสำหรับเนื้อหานี้นะคะ ถือเป็นเนื้อหาพื้นฐานที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน เรียงลำดับเศษส่วน หรือจะเป็นการบวกและการลบเศษส่วนก็ได้ด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน เราไปทบทวนความหมายของเศษส่วนกันก่อนเลยค่ะ
เศษส่วนคือ การแบ่งของหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งกลุ่มออกเป็นจำนวนเท่าๆกัน แล้วนำมาเพียงบางส่วนหรือทั้งหมด เช่น ครูตังมีวงกลมหนึ่งรูป แบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ซึ่งนำสีส้มมาระบายหนึ่งส่วน ครูตังสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้คือ เศษ1ส่วน2ซึ่งเศษ1แทนจำนวนส่วนแบ่งที่ระบายสีส้ม1ส่วนจากทั้งหมด ต่อไป ส่วน2แทนจำนวนส่วนแบ่งที่เท่าๆกัน ก็คือทั้งหมด2ส่วน ตัวอย่างถัดไป จากวงกลม1รูป ครูตังแบ่งออกเป็น5ส่วนเท่าๆกัน และนำสีเหลืองมาระบาย2ส่วน สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้คือ เศษ2ส่วน5ต่อไปเรามาดูสัญลักษณ์ที่เขียนแสดงเศษส่วนกันนะคะ ยกตัวอย่างเศษ2ส่วน3ส่วน2เรียกว่าตัวเศษใช้แสดงส่วนแบ่งที่เรากล่าวถึง จะเขียนไว้ด้านบน ต่อไป เส้นคั่นจะอยู่ระหว่างตัวเศษและตัวส่วน สุดท้าย ส่วน3เรียกว่าตัวส่วน ใช้แสดงจำนวนส่วนแบ่งทั้งหมดที่เท่าๆกัน จะเขียนไว้ด้านล่าง ทีนี้นักเรียนก็พอจะเข้าใจความหมายของเศษส่วนแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปเริ่มเรียนเศษส่วนอย่างต่ำกันได้เลย เศษส่วนอย่างต่ำสำหรับเรื่องนี้นะคะ นักเรียนยังพอจำกันได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากพิจารณาเศษ3ส่วน9และเศษ2ส่วน5เรามาเริ่มพิจารณาทีละตัวนะคะ เริ่มจากเศษ3ส่วน9 เราจะพบว่าถ้าครูนำ3เข้าไปหารทั้งเศษและส่วนจะได้เป็นเศษ3ส่วน9เท่ากับ3หารด้วย3ส่วน9หารด้วย3เท่ากับเศษ1ส่วน3แสดงว่าเศษ3ส่วน9มี3หารทั้ง3และ9ได้ลงตัว ดังนั้นเศษ3ส่วน9ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ต่อไปนะคะ เรามาพิจารณาเศษ2ส่วน5กัน ซึ่งเราจะพบว่า2และ5มี1เพียงตัวเดียวที่สามารถหารทั้ง2และ5ได้ลงตัว จะได้เป็นเศษ2ส่วน5เท่ากับ2หารด้วย1ส่วน5หารด้วย1เท่ากับเศษ2ส่วน5ซึ่งเรานำ1เข้าไปหารทั้งเศษและส่วน สุดท้ายผลลัพธ์ก็ยังเป็นตัวเดิมถูกต้องไหมคะ งั้นแสดงว่าเศษ2ส่วน5ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า1ที่หารทั้ง2และ5ได้ลงตัว ดังนั้นเศษ2ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ซึ่งจากการที่เราพิจารณาข้างต้นนะคะ ครูตังจึงสรุปได้ว่าเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า1หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว เรียกเศษส่วนนั้นว่าเศษส่วนอย่างต่ำ ทีนี้นักเรียนก็ได้รู้จักกับเศษส่วนอย่างต่ำแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปลองดูเศษส่วนอย่างต่ำจำนวนอื่นๆกันเลย จากตัวอย่างนี้นะคะ เศษ4ส่วน10และเศษ3ส่วน11เศษส่วนใดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เริ่มจากเศษ4ส่วน10นะคะ ซึ่ง4และ10มี2ที่หารลงตัว จะได้เศษ4ส่วน10เท่ากับ4หารด้วย2ส่วน10หารด้วย2จึงเท่ากับเศษ2ส่วน5ดังนั้นเศษ4ส่วน10ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ต่อไปเศษ3ส่วน11ซึ่ง3และ11มี1เพียงตัวเดียวที่หาร3และ11ลงตัว จะได้เศษ3ส่วน11เท่ากับ3หารด้วย1ส่วน11หารด้วย1เท่ากับเศษ3ส่วน11ดังนั้นเศษ3ส่วน11เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ซึ่งจากตัวอย่างนี้นะคะ ก็สรุปได้เลยว่าเศษ4ส่วน10ไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำและเศษ3ส่วน11เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ หลังจากที่เราสามารถดูออกแล้วว่าเศษส่วนใดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือเศษส่วนใดไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำและต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนเจอเศษส่วนที่ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแต่ต้องการที่จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครูจึงมีหลักการในการทำและเขียนแสดงวิธีทำมาให้นักเรียนดูค่ะ เราไปเริ่มดูพร้อมๆกันเลย การทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหลักการง่ายๆก็คือ หาจำนวนนับที่หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนลงตัว ซึ่งจำนวนนับนั้นต้องเป็นจำนวนนับที่มากกว่า1นะคะ เราไปเริ่มดูตัวอย่างที่1เราจะทำเศษ5ส่วน20ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เริ่มจากนำจำนวนนับที่มากกว่า1หารตัวเศษและตัวส่วน เช่นเลข5 วิธีทำจากเศษ5ส่วน20เท่ากับ5หารด้วย5ส่วน20หารด้วย5จะเท่ากับเศษ1ส่วน4ซึ่งเศษ1ส่วน4นี้เราไม่สามารถนำจำนวนนับใดที่มากกว่า1เข้าไปหาร1และ4ได้อีกแล้ว เราจึงตอบได้เลยว่าเศษ1ส่วน4เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ5ส่วน20ค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่2นะคะ เราจะทำเศษ18ส่วน30ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เริ่มจากนำจำนวนนับที่มากกว่า1หารตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว เช่น 2 วิธีทำเศษ18ส่วน30เท่ากับ18หารด้วย2ส่วน30หารด้วย2จะเท่ากับเศษ9ส่วน15เราจะพบว่าเศษ9ส่วน15เนี่ยยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เพราะยังมี3ที่หารทั้ง9และ15ได้ลงตัว ถ้าสมมุติเราเจอกรณีนี้นะคะ เราจึงนำเศษ9ส่วน15มาทำการหารต่อ จะได้เป็นเศษ9ส่วน15เท่ากับ9หารด้วย3ส่วน15หารด้วย3เท่ากับเศษ3ส่วน5ซึ่งเศษ3ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะว่าเราไม่สามารถนำจำนวนนับใดที่มากกว่า1เข้าไปหารทั้ง3และ5ได้ลงตัว ดังนั้นเราจึงตอบได้เลยว่า เศษ3ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ18ส่วน30ค่ะ นอกจาก2และ3แล้ว อาจใช้จำนวนนับอื่นที่หารทั้ง18และ30ได้ลงตัวก็ได้ เราไปลองดูนะคะ จากตัวอย่างที่2เราทำเศษ18ส่วน30ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราสามารถนำ6มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ จะได้เป็นเศษ18ส่วน30เท่ากับ18หารด้วย6ส่วน30หารด้วย6จะเท่ากับเศษ3ส่วน5ซึ่งคำตอบก็ตรงกันกับอีกหนึ่งวิธีที่แล้วนะคะ ซึ่งวิธีนี้จะสามารถทำให้เราทำเศษส่วนอย่างต่ำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ต่อไปตัวอย่างที่3เราจะทำเศษ16ส่วน24ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เริ่มจากนำจำนวนนับที่มากกว่า1หารตัวเศษและตัวส่วน เช่น 2 จากเศษ16ส่วน24เท่ากับ16หารด้วย2ส่วน24หารด้วย2จะเท่ากับเศษ8ส่วน12ซึ่งเราจะพบว่าเศษ8ส่วน12ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเพราะยังมี4ที่หารทั้ง8และ12ลงตัว ถ้าเราเจอกรณีแบบนี้ เราจึงทำการนำเศษ8ส่วน12มาหารต่อค่ะ จะได้เป็นเศษ8ส่วน12เท่ากับ8หารด้วย4ส่วน12หารด้วย4เท่ากับเศษ2ส่วน3ซึ่งเศษ2ส่วน3เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว เพราะไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า1หารทั้ง2และ3ได้ลงตัวอีกแล้ว ดังนั้นเราจึงตอบได้เลยว่า เศษ2ส่วน3เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ16ส่วน24นอกจาก2และ4แล้ว อาจใช้จำนวนนับอื่นที่หารทั้ง16และ24ได้ลงตัวก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ จากตัวอย่างที่3เราทำเศษ16ส่วน24ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราสามารถนำ8มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ จะได้เป็นเศษ16ส่วน24เท่ากับ16หารด้วย8ส่วน24หารด้วย8จะเท่ากับ เศษ2ส่วน3ซึ่งจาก3ตัวอย่างที่เราแสดงวิธีทำกันมานะคะ เรายังสามารถเขียนแสดงวิธีทำได้อีกแบบด้วยนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จงทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เริ่มจากข้อที่1 เศษ9ส่วน15 นำ3หารตัวเศษและตัวส่วนจะได้ ตัวเศษคือ9หารด้วย3เท่ากับ3ขีดเส้นตัดตัวเศษ9แล้วเขียนเศษ3ไว้ข้างๆ ต่อไป ตัวส่วนคือ15หารด้วย3เท่ากับ5ขีดเส้นตัดตัวส่วน15แล้วเขียนส่วน5ไว้ข้างๆ ดังนั้นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ9ส่วน15เท่ากับเศษ3ส่วน5ต่อไปข้อ2เศษ30ส่วน36นำ6หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้ ตัวเศษคือ30หารด้วย6เท่ากับ5ขีดเส้นตัดตัวเศษ30แล้วเขียนเศษ5ไว้ข้างๆ ต่อไปตัวส่วนคือ36หารด้วย6เท่ากับ6ขีดเส้นตัดตัวส่วน36แล้วเขียนส่วน6ไว้ข้างๆ ดังนั้นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ30ส่วน36จะเท่ากับเศษ5ส่วน6ต่อไปข้อ3เศษ20ส่วน35นำ5หารทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้ ตัวเศษคือ20หารด้วย5เท่ากับ4ขีดเส้นตัดตัวเศษ20แล้วเขียนเศษ4ไว้ข้างๆ ต่อไปตัวส่วนคือ35หารด้วย5เท่ากับ7ขีดเส้นตัดตัวส่วน35แล้วเขียนส่วน7ไว้ข้างๆ ดังนั้นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ20ส่วน35เท่ากับเศษ4ส่วน7ต่อไปข้อสุดท้ายเศษ18ส่วน45นำ9หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้ ตัวเศษคือ18หารด้วย9เท่ากับ2ขีดเส้นตัดตัวเศษ18แล้วเขียนเศษ2ไว้ข้างๆ ต่อไปตัวส่วนคือ45หารด้วย9เท่ากับ5ขีดเส้นตัดตัวส่วน45แล้วเขียนส่วน5ไว้ข้างๆ ดังนั้นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ18ส่วน45เท่ากับเศษ2ส่วน5สำหรับในการหาเศษส่วนอย่างต่ำเราสามารถทำได้หลายวิธี เราจึงควรเลือกวิธีที่เหมาะสมเพื่อช่วยในการคำนวณได้อย่างรวดเร็ว ต่อไปเราจะมาสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำคือเศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่า1หารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์เล่ม1ในหน้า3ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้ และสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจหรือนักเรียนคนไหนที่เข้าใจแล้ว สามารถเข้าไปดาวน์โหลดไปสรุปความรู้ที่ครูได้ลงไว้ให้ในบทเรียน แล้วอย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ